โดนนางตกเพราะว่านี่ก็เป็นคนแบบนั้นชอบเขาตอนนี้แหละเห็นเขาเต้นตอนนั้นยังไม่ได้แบบจีบกันออกตัวอะไรขนาดนั้นโตชิมาถึงคนแรก
และคนเดียว
มาคนเดียวไม่มีใครมาค่ะคุณโตชิโผล่มาคนเดียวกูว้าย พรหมลิขิตอ่ะนางก็เลยรู้สึกว่าเออเออกูเจอคนบ้าเหมือนกันโดนโดนนางตกเพราะว่านี่ก็เป็นคนแบบนั้นถ้าทำไม่ได้ก็เลยมาแอบคุยกันว่าเออแบบชอบกันตอนไหน
อ่ะ อ่า
นี่ก็ นี่ก็ชอบชอบเขาตอนนี้แหละเห็นเขาเต้นแล้วก็รู้สึกเขามีความมุ่งมั่นเพราะคนอื่นหยุดพักเขาไม่หยุด ซ้อมทุกวัน
อือหือ
แล้วก็ไปทำบุญแล้ว <laughs> อันเนี้ยพูดเล่าอีกก็ขำอีก
อ่าแล้วการไปทำบุญเนื่องในโอกาสอะไรนะที่ไปทำบุญเนี่ย
วันเกิดพี่แต่
อ๋อ
อืมก็เลยชวนกันไปเอ้ยแบบชวนไปในกลุ่มแดนเซอร์
อันจริงวางแผนแหละ
ค่ะเออใครว่างก็มานะคะตอนนั้นยังไม่ได้แบบจีบกันออกตัวอะไรขนาดนั้นก็รู้สึกดีใครว่างก็มานะวันเกิดพี่แต่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปเจอกันที่วัดนะตึ๊ดตึ๊ด
ให้ทายคนแรกที่มาคือ
คุณโตชิมาถึงคนแรก
และคนเดียว
มาคนเดียว
เอางง
งง
ไหนบอกว่าวันเกิดใครมาทำบุญก็ได้
ไหนว่าวันเกิดพี่แต่วะไม่เห็นมีใครมา
วันเกิดพี่แต่พี่ก็ส่งไปในกลุ่มปุ้งยี่สิบกว่าคนแดนเซอร์เพลงตื้ดอ่ะ ไม่มีใครมาค่ะคุณโตชิโผล่มาคนเดียวกูว้าย พรหมลิขิตอ่ะ
อ่า
โลกมันแบบเหวี่ยงมาแล้วอ่ะก็คิดเองคิดเองตอนนั้นเออ
งั้นไหน test test สิ
เสร็จปุ๊บไปวัดอ่ะฉันก็พานางไปเออนู่นนี่นั่นอ่ะไหว้พระสวัสดีเสร็จก็ไปลูบฆ้องเธอเคยลูบฆ้องไหมลูบฆ้องแล้วฆ้องมันจะ
เออมันดังวงวงวง
มึงมึงมึงถ้าใครลูบดังแสดงว่าเป็นผู้มีบุญญาธิการมีบุญห่รือว่าขอพรแล้วจะสมหวังอะไรเงี้ยเป็นความเชื่อใช่ไหมคะนี่ก็ไปลูบดังมูดังเต็มวัดเลยดังใหญ่เลยเสร็จปุ๊บเราก็เอ้ยโตชิลองลูบดูแล้วก็ขอพรเขาลูบไม่ดังก็ดังแผ่แผ่แผ่มันไม่ดังไง
วงเงี้ย นี
นางก็เออทำไมมันไม่ดังก็ไม่ไม่มีอะไรเสร็จปุ๊บก็อ่ะเราก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะตอนนั้นก็ยังไม่ได้จีบกันเออแต่รู้สึกดีแล้วก็ไปอ่ะให้อาหารหมาแมวปลาเปอเดินรอบวัดผ่านมาสองชั่วโมงก็ กลับบ้านกำลังจะขึ้นรถกูก็หันมา
เอ๊ะ
โตชินั่งอยู่ที่เดิม
อยู่ที่ของ
นั่งลูบฆ้องอยู่ ลูบอยู่นั่นจนกว่าจะดัง
แล้ววันนั้นดังไหมของ
ดัง
อ่า
เดินมาหากูเว้ย เราลูบดังแล้วนะ
นะ เก่งมาก crack the code
กูไม่เคยเห็นใครตั้งมั่นขนาดนี้มาก่อน
อ่ะ
ตอนแรกแบบเฮ้ยกูไปไหนตั้งนานแล้วเป็นชั่วโมงอ่ะแบบเดินรอบวัด
ไขรหัสลับละ
ลูบฆ้องอยู่นั่นแหละกูใครนั่งลูบอยู่วะโอ้โตชิเหรอนั่งอยู่ที่เดิมนี่เลยแบบเดินไปหานางแล้วนางบอกเราลูบดังแล้วนะเรารู้แล้วเทคนิคทำยังไงนี่ <laughs> นี่มีวิชาการเข้าสู้ไม่เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยทั้งนั้นไม่เชื่อ
ไม่ดังไม่กลับเว้ย
ถ้าเธอลูบดังแล้วมีบุญไม่เกี่ยวมันต้องมีอย่างนี้นี่มือมันต้องเปียกนิดนึงดังงั้นอย่างนี้โอ้โห
อ่าก็มีความชื้น
วิชาการสุดๆนี่แหละโตชิกูว่าเออแบบทับใจมากแบบกูว่ากูเจอคนบ้าละ
เอ๊ะ
เป็นเป็นบ้าพลังเหมือนกัน
เออ
แต่แต่ว่าที่เราเล่าเมื่อกี้ที่บอกว่าเออเธอก็แบบว่าทับใจตรงที่เราซ้อมเต้น
อ่าเขาก็เหมือนกัน เพราะว่ารู้ว่าถ้าเต้นมันยาก แล้วศิลปินส่วนใหญ่ที่ผมเจอผ่านที่เคยสอนมาแล้วกัน
เออ อือฮะ
โอ้โห
ทำไม่ได้
ยอมแพ้
อ่
อืม
หรือ
า
แต่คนนี้ครับอ้วกแตกร้องไห้แต่ก็กลับมาเต้นต่อ
ขอพักอ้วกแป๊บเดี๋ยวมา
กลับมาเต้นต่อ เดี๋ยวมาไปอ้วกแป๊บนึง
มันยากเหรอ
แล้วก็เต้นต่อ
ไม่ได้ไม่เป็นไรกูเวียนหัวมากไม่ไอ้ท่าเพลงตื้อน่ะมันจะมีที่ตีลังกาเธอฉันก็เด็กบ้านนงบ้านนอกไม่เคยไปเรียนยงเรียนยิมนาสติกอะไรกับเขาสักอย่างแหละตอนนั้นก็เป็นลูกทุ่งด้วยมาถึงกูเจอตีลังกาครับตียังไงเอ่ยมาลองหน่อยโอ้โหตอนตัวชี้เหวี่ยงกูครั้งแรกบุ๊บเหมือนโลกหมุนเฮียเวียนหัวมาก
ตีลังกาใช่ไหม อ๋อ
ทำยังไงวะแล้วขาเขอชี้โดชี้เดแบบไม่มีอะไรสวยเลยอ่ะ
ปล่อยตัว
ปล่อยตัวแบบตาย
เอ้ยไปเลยทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ย
อ่ะ แล้ววันนั้นเราตีกันประมาณเป็นร้อยอ่ะตัวชี้น่าจะกล้ามขึ้น แล้วอีพี่ปั๊มบอกตีอีตาตีตีไม่สวยตีจับกูเหวี่ยงเป็นสิบกูแบบแป๊บแป๊บแป๊บพี่เดี๋ยวหนูมา
ขอพักอ้วกแป๊บนึงเดี๋ยวมา
อ้วก อ้วกขาห้องเลยแหวะ อ้วกเอาถุงมาแทบไม่ทันเลือกกูจำได้เลยอีนี่ขำอย่างเดียวเลยอ้วกแล้วก็มาเอาใหม่ เอาอีกร้องไห้ก็ร้อง
มา กลับมาแล้วค่ะ
เวียนหัวใช่ไหมนี่หรือกูจะยอมแพ้ดีว่าคุยกับตัวเองคุย
ไม่ได้
ร้องไห้เลยแบบยากจังเหนื่อยจัง
ถ้ายอมแพ้ก็จบอ่ะ
เออเห็นไหม
จนก็ทำได้
ยอมแพ้ไม่ไม่ได้ครบเลยนะ
อืมนั่นก็เลยรู้สึกว่าเออเออกูเจอคุณบ้าเหมือนกัน
อืม เออ